สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเรา ชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่าที่เราไม่สามารถจะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ แต่คนเรากลับมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ ไปกับการไขว่คว้าหาสิ่งต่างๆมาประดับชีวิต เราเคยพิจารณากันอย่างจริงจังหรือไม่ว่า ในแต่ละวันเรามีเวลาให้กับชีวิตของเรามากแค่ไหน เราน่าจะหันมาให้เวลากับชีวิตอันมีค่าของเราในแต่ละวันให้มากขึ้น มาทำชีวิตของเราให้มีความสุขขึ้นกันดีกว่า เรื่องที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของเครื่องประดับ เมื่อพูดถึงเรื่องเครื่องประดับแล้ว เรามักจะคิดถึงสิ่งที่สวยงามต่างๆ ซึ่งหากนำไปตกแต่งที่ไหนแล้ว ก็จะทำให้ที่นั่นสวยขึ้น น่าดูขึ้น ซึ่งเครื่องประดับชีวิตก็เช่นเดียวกัน น่าจะหมายถึงสิ่งที่นำมาเสริมชีวิตของเราแล้ว ก็ทำให้ชีวิตของเราดูดีขึ้น สวยขึ้น หรูหราขึ้น ซึ่งก็น่าจะได้แก่สิ่งที่อยู่นอกตัวของเรา เช่น เสื้อผ้า แหวน ตุ้มหู เงินทอง หรืออาจจะหมายถึงคะแนนดีๆ ประกาศนียบัตร ปริญญาบัตร ยศ ตำแหน่ง คนรัก หรือครอบครัว และอีกสารพัดที่เราจะยกตัวอย่างได้ บ่อยครั้งที่เราปล่อยให้ชีวิตของเรานะมีความผูกพันกับเครื่องประดับชีวิตเหล่านี้ มากจนลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา มันคืออะไรกันแน่ เราเคยถามตัวเองจริงๆหรือไม่ว่า อะไรล่ะ ที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ชีวิตของเราเองหรือ หรือว่ามันจะเป็นเครื่องประดับที่เราจะพูดถึงเมื่อครู่ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เราจะขอยกตัวอย่างว่า ถ้าเราเป็นนักเรียนหรือนักศึกษา เราอาจจะตอบว่าเครื่องประดับในชีวิตของเรานั้นก็คือ การสอบให้ได้คะแนนดีที่สุดในชั้น การได้เข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัย หรือการได้คู่ควงสวยๆหรือหล่อๆ หรืออาจจะเป็นการได้รับปริญญาสูงๆ แต่ถ้าเราเป็นผู้ที่รักความโก้เก๋ เราคงจะตอบว่า การที่เรามีบ้านที่สวยงามอยู่ ก็เป็นเครื่องประดับชีวิตของเราได้ หรือการมีรถยนต์ราคาแพงๆขับ การมีอาหารที่อร่อยๆทานทุกมื้อ การมีแหวนเพชร ตุ้มหูเพชร ไว้ใส่อวดเพื่อนๆ หรือจะเป็นการมีเสื้อผ้าสวยๆ แพงๆ เปลี่ยนทุกวัน ในตัวอย่างที่ถ้าเราเป็นนักธุรกิจ เราอาจจะตอบว่า การได้เงินอีกหลายๆล้านสำหรับการลงทุน การได้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนในสังคม คำตอบที่เราได้รับ มักจะเป็นเครื่องประดับชีวิตที่แตกต่างกันออกไป เราลองมาดูตัวอย่างชีวิตของบุคคล ที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง แก่เครื่องประดับชีวิตกันดีไหม ยกตัวอย่างเช่น บี เป็นเด็กสาวสวย ที่เรียนหนังสือดีมาตั้งแต่เล็กๆ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง ชื่นชมในความสามารถของบีเป็นอย่างยิ่ง บีไม่เคยสอบได้เป็นรองใครในชั้น แต่แล้วเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ก็คือในปีสุดท้ายก่อนที่บีจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย เพื่อนสนิทสองคนของบี ทำคะแนนสอบได้ดีเกินความคาดหมาย ผลการสอบปรากฏว่า บี ได้คะแนนเป็นที่สามในชั้น บีเสียใจเป็นอย่างมาก ร้องไห้ฟูมฟาย และพยายามทำร้ายชีวิตของตัวเองหลายต่อหลายครั้ง เรื่องแบบนี้ เท่ากับว่าเราเอาชีวิตของเรานะ่ะ ไปผูกพันกับคะแนนมากเกินไป อีกสักตัวอย่างหนึ่ง ต้อย เป็นเด็กหนุ่มที่เรียนดี ขยันขันแข็ง แต่ประชดชีวิตด้วยการกินเหล้า สูบบุหรี่ติดยาเสพติด ทั้งนี้ก็ด้วยสาเหตุเพียงเล็กน้อยนั่นก็คือ ทราบผลการสอบว่าไม่ติดในมหาวิทยาลัยที่ตนตั้งใจ ตั้งความหวังไว้ ก็จะผลการสอบคัดเลือกเนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตของเขาไง หรือจะเป็นเสี่ยโรจน์ ที่กินยาฆ่าตัวตาย ก็เพราะขาดทุนจากการค้าไปสองล้านบาท สังเกตไหมว่า เงิน ก็มีผลต่อชีวิตเช่นกัน หรือทิพย์ เสียอกเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย พยายามที่จะฆ่าตัวตาย ก็เพราะคนรักไปมีแฟนใหม่ เนื่องจากว่า เราเอาเครื่องประดับชีวิตทางด้านคนรัก มาเป็นตัว สำคัญนั่นเอง ดอกเตอร์เอ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ใครๆก็รู้จัก พูดเก่ง สอนเก่ง จัดสัมมนาเก่ง มีคนเชิญไปพูดในที่ต่างๆกันเกือบทั่วประเทศ ดอกเตอร์เอ ทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาให้กับชีวิตของตัวเองเลย ไม่เคยดูแลสุขภาพของตัวเอง ไม่เคยออกกำลังกาย ไม่เคยให้ความสนใจกับเรื่องอาหารที่รับประทาน ขณะที่อายุยังไม่ถึงสี่สิบ ดอกเตอร์เอ กลายเป็นบุคคลที่รวมของโรคทั้งหลาย เช่นโรคอ้วน โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน นั่นก็เพราะ ดอกเตอร์เอนั้น ใช้เงินและงานรวมไปถึงชื่อเสียงและเกียรติยศ มาเป็นเครื่องประดับของชีวิตนั่นเอง จากหลายๆตัวอย่าง ของบุคคลที่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเครื่องประดับชีวิตเหล่านี้แล้ว เราเริ่มคิดกันบ้างไหมว่า อะไรล่ะ ควรจะมีค่ามากกว่า ระหว่างชีวิตของเรา หรือเครื่องประดับชีวิต ตัวอย่างชีวิตต่อไปนี้ อาจทำให้เราเห็นความสำคัญของชีวิตเรามากยิ่งขึ้น เช่น ลุงบุญ เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ ที่มีเงินฝากหลายร้อยล้านบาท ในจิตใจของลุงบุญไม่มีอะไรอื่นอีกเลย นอกจากการสะสมเงินทอง เงิน จึงเป็นเหมือนพระเจ้าของลุงบุญ เงินมีค่าเหนือสิ่งอื่นใด ลุงบุญเพิ่งเห็นความสำคัญของชีวิต เมื่อหมอตรวจพบว่า ลุงบุญเป็นมะเร็งในปอด ซึ่งจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานนัก เงินทองที่มีมากมาย ก็ไม่สามารถจะต่อชีวิตของลุงบุญให้ยาวขึ้นได้ ลุงบุญเองก็เพิ่งได้คิดว่า ชีวิตของแกเนี่ย มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด เมื่อคราวเจ็บหนัก ใกล้ตายนี่เอง มีคนอีกเป็นจำนวนมาก ที่มีประสบการณ์คล้ายลุงบุญ ก็คือ เพิ่งเริ่มเห็นความสำคัญของชีวิต ก็ตอนที่จะสุดสิ้นชีวิตนั่นแล้ว ดอกเตอร์ เอ็กซ์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียง เป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นสร้างทฤษฎีต่างๆทางวิทยาศาสตร์ไว้มากมาย ดอกเตอร์ X มีเครื่องประดับชีวิตที่ครบถ้วนบริบูรณ์ที่สุดคนหนึ่ง มีครอบครัวที่อบอุ่น มีเงินทอง เกียรติยศ ตำแหน่ง ชื่อเสียง และเหตุการณ์หนึ่งก็เกิดขึ้น บ้านเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างของดอกเตอร์ X ถูกยึด และถูกสังหารหมด มีเพียงดอกเตอร์ X เท่านั้นที่มีชีวิตรอดอยู่ในคุก ดอกเตอร์ X สูญเสียเครื่องประดับชีวิตทั้งหลายไปจนหมดสิ้น ในท่ามกลางความเศร้าโศกและเสียใจอย่างรุนแรงเนี้ย ดอกเตอร์ X ได้ตระหนักถึงความจริงที่ว่า ไม่มีอะไรอีกแล้วที่มีค่ายิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง และหนังสือที่ดอกเตอร์ X เขียนขึ้นในคุกเกี่ยวกับความสำคัญของชีวิต ก็เป็นหนังสือที่มีชื่อเสียงยิ่งกว่าหนังสือใดๆที่เขาเคยเขียนขึ้นมา เมื่อไรก็ตาม ที่เราสามารถแยกแยะออกได้อย่างชัดเจนว่า อะไรคือชีวิตของเรา อะไรคือเครื่องประดับชีวิตของเรา เมื่อนั้น เราจะทำให้ตัวเองและคนรอบข้าง มีชีวิตอยู่ในโลกอย่างมีความสุข ได้มากยิ่งขึ้น เราจะรู้ว่า อะไรคือสิ่งที่น่าจะนำมาประดับชีวิตของเราล่ะ และอะไร คือสิ่งที่ไม่น่าจะนำมาประดับชีวิตของเราเลย คำถามก็คือ เราคงเห็นความสำคัญของชีวิตมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ